แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับเงินล้านอยู่ในบ้านคุณแชร์ไปด่วนๆครับแชร์ไปด่วนๆแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับอย่างที่แบงค์บอกนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่นะแล้วคุณอยากได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านคุณแชร์คลิปนี้ด่วนครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวรอ FC เข้ามาแป๊บหนึ่งวันนี้คุณจะได้เห็นของทีเด็ดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอยู่ในบ้านของท่านแน่นอนแต่อยู่ที่คุณแล้วครับจะหยิบมันออกมาได้หรือเปล่ามันจะแฝงอยู่ในรูปอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งครับนำของมาขายที่ร้านรับเงินกลับบ้าน 720,000พี่ท่านเนี้ยรับเงินปุ๊บน้ำตาไหลแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับที่นำเหรียญมาขายรับเงิน 36,200 บาทพี่พอรับเงินปุ๊บกระโดดออกดีใจที่หน้าร้านเลยนะครับกระโดดดีใจที่หน้าร้านเขาบอกว่าเอาไปตีร้านอื่นมาแล้วร้านอื่นไม่ซื้อ ร้านอื่นบอกว่าไม่มีราคาดีนะเขาไม่ทิ้งโหแบบผมได้ยินแบบนี้โคตรปลื้มใจเลยนะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดนะครับที่ดูแบงค์อยู่นะฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ให้หน่อยรับชมอยู่ไหนกันบ้างสวัสดีพี่อำนาจครับสวัสดีครับสวัสดีพี่โกครับสวัสดีพี่เบาครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็อย่างที่บอกนะครับพี่ของทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านคุณแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้พี่เหรียญ50 สตางค์แลกทองพี่ดูนะนี่ราคา 20,000 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ราคาที่ซื้อคือ 20,000 บาทเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใครอยากรู้ว่าเฮ้ยไอเหรียญ50 สตางค์ที่มันแลกทองคำแท้ได้มันเป็นแบบไหนเหรียญ50 สตางค์ที่มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงดูตรงไหนใครอยากรู้บ้างใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้แล้วกดหัวใจรัวๆกดหัวใจเด้งๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่รอดครับสวัสดีพี่ป้าสาวครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนสวัสดีพี่โปรแกรมครับกำลังไปที่ร้านยินดีครับร้านเปิดแล้วนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดแล้วนะ 8:30 ถึง 5 โมงเย็นคุณมีพระเครื่องแบบเนี้ยเนี่ยพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุคุณมีพระคุณเอามาขายเราได้เอามาเช็คราคาฟรีพี่รู้ไหมเนี่ยอย่างหลวงปู่ทวดเลี่ยมทองแบบเนี้ยเนี่ยองค์หนึ่ง 300,000พระแบบเนี้ยองค์ละ 300,000 หนึ่งองค์นะหนึ่งองค์ 300,000 บาทคุณคิดว่าเยอะหรือน้อยสวัสดีเจ๊ก๊อฟเจ้าแม่เมืองปานจ้าสวัสดีจ้านะครับคุณคิดว่าเยอะหรือน้อยเยอะนะผมบอกเลยนะบางทีอ่ะพี่รู้ไหมพระเลี่ยมทองแบบเนี้ยเนี่ยค่าเรียกแกะทองมาผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก 20,000เอาไปตีร้านทองร้านทองให้ 20,000แต่เอามาขายแบงค์ซื้อ 200,000 กว่าเกือบ 300,000คุณคิดว่าเยอะหรือน้อยนะครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับอ่ะรับชมอยู่ไหนกันบ้างนะครับพิมพ์บอกกันหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีพี่โปรแกรมจากกำแพงเพชรพี่โอติจากนครศรีครับสวัสดีพี่วิทยวัฒน์จากกรุงเทพครับนะครับอ่ะใครมีคำถามจะถามเดี๋ยววันนี้จะตอบคำถามให้ช่วงแรกก่อนเลย นะครับสวัสดี FC จาก101นะครับพี่เยาวรัตน์แสงทองนะครับสวัสดีพี่จักริดจากนครสวรรค์นะครับสวัสดีพี่ณัฐพงศ์ครับอ่ะ ใครดูอยู่ไหนพิมพ์บอกกันมา <coughs> เมื่อวาน ผมโดน FC บ่น เรื่องเหรียญ5 บาทที่แบงค์รับซื้ออันละ200,000เขาถามว่า ซื้อจริงหรือเปล่า เขาบ่นผมมาหน้าเฟซแล้วก็บอกซื้อไม่จริงอย่าเอามาลงพี่จ๋าฟังนะเหรียญที่แบงค์รับซื้อคุณมีคุณเอามาขายผม ผมซื้อของคุณแน่นอน สวัสดี TikTok ครับสวัสดี TikTok 400 ท่านครับพี่ผมอยากจะไลฟ์ได้แบบเจนนี่ต้องทำยังไงบอกผมหน่อยดิ เมื่อคืนผมนั่งดูเจนนี่ทั้งคืนเลยนะครับพี่อุไรวันนะครับถามว่าเชื่อได้ไหมคะตัวจริงหรือเปล่าอ่ะพี่จ๋าช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยนี่แบงค์เข็มเพชรตัวจริงไหม ช่วยพิมพ์บอกก่อนนี่แบงค์เข็มเพชรตัวจริงไหม พี่เดี๋ยวแป๊บนะพี่พรชัยคำแสงบอกร้องไห้สิพี่ อ๋อเจนนี่เขาร้องไห้เหรอ เจนนี่เขาร้องไห้เหรอผมไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนะเจนนี่เขาร้องไห้เหรอสวัสดีนะครับพี่รอดอยู่ลพบุรีอยากขายเหรียญนะครับ อ๋อผมไม่รู้เลย นะครับเวลาพระมาให้ดูเสียค่าอะไรไหมไม่เสียนะครับ คุณแบงค์คะมิจฉาชีพเยอะมากเยอะจริงไม่ได้เยอะเฉพาะแบงค์เข็มเพชร เยอะทุกคน เยอะทุกคนบอกเลยเยอะทุกคนเอามาขายได้เลยมีเงื่อนไขไหมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใครเก็บเงินคุณแม้แต่บาทเดียวคือโจรคุณจำคำแบงค์ไว้ นะครับอ่ะเรามาดูกันครับวันนี้ครับผมมีเหรียญ50 สตางค์ครับรัชกาลที่ 9เป็นเหรียญ50 ตังค์ที่แบงค์บอกว่าหากคุณมีแบบนี้คุณเอามาขายผมผมยินดีรับซื้อคุณและจ่ายด้วยเงินสดอย่างแน่นอน ฟังนะจ่ายเงินสดคุณอย่างแน่นอนใครที่มีเหรียญ50 ตังค์แบบนี้อยู่ที่บ้านบ้าง เนี่ยรุ่นเนี้ย ที่เป็นภูเขาทองแบบเนี้ยเนี่ย ใครมีผมรบกวนนะนี่รุ่นนี้นะ FC ให้ดูแป๊บเดียวนะเดี๋ยวโดนบล็อกเนี่ยเห็นไหม ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย อันละ10,000ถุงนี้คู่นี้ซื้อมา20,000เนี่ย คู่เดียวซื้อมา20,000อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใครคิดว่าตัวเองมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับ ตัวจริงครับที่ไม่ใช่ตัวจริงคืออย่าไปโอนนะครับขอบพระคุณครับอย่าไปโอนนะครับขอบคุณเจ๊ก๊อฟนะขอบคุณเจ๊ก๊อฟนะครับต้องทำบัตรอะไรไหมไม่ต้องทำนะครับ ไม่มีใครมีเหรอสวัสดีพี่ไก่สวัสดีจารย์เชิดครับไม่มีใครมีเลยเหรอเหรียญ50 ตังค์รุ่นเนี้ย ไม่มีผมไม่พูดนะไม่บอกแล้วนะ ไม่มีไม่บอกแล้วนะผมจะไปแล้วนะพี่งานโคตรเยอะ พี่ชิงบอกของแท้แล้วคนนี้ขอบพระคุณครับ เอาเรื่องปัญหาในครอบครัวมาร้องอ๋อผมรู้แล้วผมต้องร้องไห้ใช่ไหมถึงคนจะดูเยอะแบบเจนนี่ ไม่ต้องครับแค่นี้ก็อบอุ่นพอแล้วสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับแค่นี้ผมบอกเลยนะแค่นี้ก็อบอุ่นพอแล้วนะครับเนื่องจากอะไรรู้ป่ะผมได้รับการตอบรับจากพี่ๆเนี่ยมีไลฟ์ทีนึงมีคนดูประมาณ1,000 คนแค่เนี้ยพอใจแล้ว ผมบอกเลยคนดูแค่เนี้ยผมพอใจแล้ว นะครับ มาเลยสวัสดีครับสวัสดีนะครับเอาบัตรประชาชนมาให้ดูด้วยของพี่แบงค์ไม่มีบัตรผมไม่มีบัตรคุณไม่เคยเห็นบัตรผมแน่นอน นะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเหรียญ50 ตังค์มีอ่ะ นะครับร้านเปิดไหมเปิดแล้วนะครับและตอนนี้ฮะมีหลายคนที่ เดินทางมาที่ร้านนำของมาขายโดยเฉพาะเหรียญ50 สตางค์ที่แลกทอง เราเพิ่ง100 150เดี๋ยวแป๊บผมตีราคาก่อนลูกค้ามาแล้วนะ ลูกค้ามาแล้วนะเมื่อวานลูกค้า FC มาที่ร้านนะครับ502ท่านนะครับนี่แบบ real time นะฮะ502ท่านแบบ real time เลยครับนะครับเอาพระมาเช็คได้เอาเหรียญมาเช็คได้เอาอะไรมาเช็คได้ที่มันอยู่ที่บ้านคุณอ่ะคุณฟังผมบางสิ่งบางอย่างมันมีราคามากกว่าที่ทุกคนคิด นะครับนี่พี่วรรณสาบอกว่าไปมาแล้วไม่จริงอย่างที่พูดเลยพี่วรรณสาฟังผมนะครับอย่างที่แบงค์บอกผมไม่ได้รับซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผมไม่ได้ซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้พี่เชื่อผม ไอ้ซื้อทุกอย่างอ่ะมันคือโจรมันคือมิจฉาชีพซื้อทุกอย่างได้ไง ผมซื้อวัวคุณเอาควายมาขายผมซื้อไก่คุณเอาเป็ดมาขายผมซื้อ สี่เหลี่ยมคุณเอาสามเหลี่ยมมาขาย คุณจำเป็นจะต้องตรงกับผมสิเงินจะเอาแบบผมแต่ของจะเอาแบบคุณมันไม่ได้ของต้องเอาแบบผมเงินก็ต้องเอาของผมด้วย ผมพูดถูกไหมครับ พระหลักร้อยก็เช่าพระหลักพันก็เช่าบางคนหยิบพระมาครับพี่ พระองค์ละ300ผมก็เช่านะพี่เนี่ยหลวงพ่อทวดใต้ร่มเย็นแบบนี้เนี่ย องค์นึง400-500 500 600 700แล้วแต่บล็อกเนี่ยผมรับหมดผมคัดให้หมดนะครับหากเป็นพระที่มัน มีราคาไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะน้อย นะครับไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะน้อยผมซื้อหมดอ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน ใครเป็น FC ผมคนละ1แชร์ครับเดี๋ยวมีเสื้อแจกแอดมินกำลังเก็บรายชื่ออยู่แจกไม่หมดสุ่มแจกนะฟังนะมีแจกทั้งหมด300ตัวนะครับเดี๋ยวรอนะเสื้อเสร็จปุ๊บจับแจกเลยนะครับเราเก็บรายชื่อทุกวันแจกเฉพาะคนที่แชร์นะครับ1แชร์แล้วกับ1สิทธิ์นะมันจะมีตัวเลขขึ้นที่แชร์ด้านล่างเนี่ยนะครับผมจะไปเก็บรายชื่อคนแชร์นะครับแล้วเอาไม้นี่นะครับรับซื้อเหรียญต่างประเทศไหมเหรียญต่างประเทศรับนะครับบางเหรียญมีราคาแพงเลย นะครับบางเหรียญแพงบางเหรียญโคตรแพงต้องพูดแบบนี้สตาร์ทอันหนึ่งเหรียญต่างประเทศถ้าเป็นเหรียญจีนสตาร์ทอันหนึ่ง 3,000 นะ1เหรียญ 3,000 คุณคิดว่าเยอะไหมล่ะอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดอย่าไปถูเชื่อผมเดี๋ยวผมแชร์ก่อน แชร์นะครับแชร์นะครับก็อยากจะบอกว่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมแชร์ก่อน นะครับเพราะแชร์แล้วเพื่อนๆคุณจะได้เห็นเดี๋ยวแป๊บนะ ไม่มีใครแชร์เลย ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าใครที่ นะครับเป็น FC แล้ว แชร์ไปฮะเผื่อคุณจะได้เจอว่าเฮ้ยช่องจริงของไอ้แบงค์เนี่ยมันคือช่องนี้นะ ช่องจริงของไอ้แบงค์มันคือช่องนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับอ่ะเรามาดูกันครับวันนี้ฮะผมมีของมาให้ทุกท่านได้ดูกันเป็นเหรียญ50 สตางค์ครับรัชกาลที่ 9 ที่แบงค์ซื้อมานะครับในราคา 20,000 บาทคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนะตอบพี่นี่แป๊บหนึ่งอยากรู้ครับเอาอะไรถึงไม่เสียเวลาและเสียความรู้สึกเพราะไปมีใครจ่ายพี่วาสนามากทองฟังผมนะครับพี่วาสนามากทองบอกว่าอยากจะรู้ว่าเอาอะไรมาขายถึงจะขายได้ไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะเสียความรู้สึกเพราะไปเพราะเดินทางมีใครจ่ายพี่เวลาของทุกคนมีค่าหากเวลาของพี่มีค่าไม่อยากจะเสียเวลาพี่ไม่ต้องเดินทางมา ผมบอกเลยครับพี่วาสนามากทองพี่ไม่ต้องเดินทางมาผมไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรนะแต่คืออะไรรู้ไหมผมไม่อยากให้เวลาอันมีค่าของพี่วาสนามากทองเนี่ย มันเสีย เพราะว่าอะไรพี่รู้ไหมครับผมไม่ได้ซื้อทุกอย่าง ผมบอกเลยมันอยู่ที่คุณแล้ว พี่รู้ไหม รางวัลที่หนึ่งอ่ะคุณเคยได้ยินไหมล่ะว่าเขาถูกกันทุกงวด แต่ทำไมไม่มีคุณถูกบ้างทำไมไม่มีเพื่อนคุณถูกบ้าง ผมไม่รู้หรอกครับว่าของพวกนี้มันจะอยู่ที่บ้านของใครบ้างพี่เหรียญ50 ตังค์แบบเนี้ยถ้าคุณเจออ่ะคุณดูนะเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญ50 ตังค์รัชกาลที่ 9เหรียญนี้2เหรียญนี้ผมจ่ายเงินสดเท่าไหร่อ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อย ผมจ่ายเงินสดไปเท่าไหร่อ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อย อ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อยผมจ่ายเงินสดไปอะไร เอาใครเห็นนะพิมพ์บอกผมหน่อยนะพี่นี่คือราคาที่แบงค์จ่าย นี่คือราคาที่ผมจ่าย ผมไม่ได้นั่งมโนเอาเองราคาเท่าไหร่ครับอพิมพ์บอกผมหน่อย เดี๋ยวผมขอตอบไลน์ก่อนแป๊บหนึ่ง พิมพ์บอกกันมาพิมพ์บอกกันมาไม่โกหกไม่หลอกลวงร้านเรารับซื้อจริงครับ ร้านเรารับซื้อจริงแน่นอนฮะ อ่ะพิมพ์บอกผมหน่อยเท่าไหร่โอ้ขอบคุณ TikTok ขอบคุณ TikTok ครับขอบคุณ YouTube ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ <coughs> แบงค์จ่ายเงินซื้อมาในราคา2เหรียญ 20,000 บาท สมัยก่อนเนี่ย เงิน 20,000 เนี่ยมันซื้อทองคำได้2สลึงแต่ตอนนี้มันน่าจะได้แค่สลึงฝ่าผมพูดถูกไหมได้แค่สลึงฝ่าแต่ดีกว่าคุณเอาไปทิ้งโดยที่คุณไม่รู้คุณค่าผมพูดถูกบ่ครับถูกไหมใครคิดว่าผมพูดถูกพิมพ์พูดถูกให้หน่อย นะครับดีกว่าคุณเอาไปทิ้งโดยที่คุณไม่รู้คุณค่า ไม่รู้คุณค่ายังไงคุณรู้ไหมบางคนเอาไปหยอดตู้พระบางคนเอาไปทิ้งเลยเพราะว่า มันเหรียญน่ะมันคือเงิน50ตังค์อ่ะสวัสดีอาอู๊ดครับสวัสดีคุณภักดีครับมันเอาไปใช้อะไรไม่ได้ผมพูดถูกไหม50ตังค์ซื้ออะไรได้ป่ะ50ตังค์ซื้ออะไรได้ไหมครับแต่หากเหรียญ50ตังค์ของคุณหยิบขึ้นมาแล้วมันแลกทองคำแท้ได้ หนักเอาง่ายๆครึ่งสลึงเอาตอนนี้ทองแพงเอาครึ่งสลึงพอ คุณจะดีใจไหมอภิมบอกผมหน่อย พี่ท่านเนี้ยไปคุยกระปุกเจอมา2อันน่ะ เนี่ยสดๆร้อนๆจ่ายเงินไปเนี่ย 20,000 20,000ดีใจหรือเสียใจครับหากคุณเจอเหรียญ50ตังค์แล้วคุณเอามาขายได้ในราคา 20,000 ดีใจไหมครับพี่คุณหนึ่งบอกดีใจพี่ติ๊กบอกดีใจครับ นะครับ นะหัวตรงหัวกลับเล่นหัวกลับครับเหรียญกาญจนาฮะคุณแบงค์ครับระมัดระวังนะระมัดระวังโดนบล็อกนะครับแบบนี้นะครับพิมพ์แบบนี้นะครับพี่จะดีใจไหมครับหากเหรียญ50ตังค์ที่บ้านคุณแล้วคุณไปรื้อในกระปุกมาแล้วพี่เอามาขายได้ 20,000 น่ะ นี่คือความภูมิใจในอาชีพผมครับ เพราะว่าอะไรพี่รู้ไหมพี่ไอเหรียญ50ตังค์อ่ะเอาตรงๆพูดกันตรงๆพูดกันหยาบๆแม่งมีทุกบ้านผมพูดถูกไหมเอาใครคิดว่าผมพูดถูกพิมพ์ถูกให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้กันผมว่าสักวันหนึ่งคุณอาจจะเจอของแบบนี้ เป็นกำลังใจให้กันครับอ่ะผมพูดถูกไหม <coughs> ถูกนะครับขอบคุณครับอ่ะและคุณดูครับ ผมรู้ครับหากทุกคนเจอเหรียญ50ตังค์แบบนี้แล้วทุกคนเอามาขายแลกทองคำแท้ได้ทุกคนดีใจเลย ทุกคนจะดีใจในสิ่งที่ผมพูดแต่คุณจำเป็นจะต้องดูครับเพราะเหรียญแม่งมีอยู่ทุกบ้าน เหรียญมีอยู่ทุกบ้าน อ่ะและคุณดูครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญ50สตางค์ ผมพูดอยู่ประจำผมพูดอยู่เสมอเหรียญทุกอย่างที่แบงค์ซื้อจะต้องเป็นแบบที่แบงค์รับซื้อต้องเป็นแบบที่แบงค์ประกาศเท่านั้นไม่ใช่พี่เข้าใจไหมบางคนนั่งมโนครับบางคนนั่งคิดเอาเองเอ้ยแบงค์แม่งไม่ซื้อจริงหรอกเหรียญ50ตังค์อะไรมันจะมาซื้ออันละหมื่นพี่ผมรับซื้อเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะทุกคนดูครับทุกคนดูได้เลย 1,200 ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้ คุณดูเลย คุณดูเลยนี่อ่ะมีคนบอกคุณโกงเงิน อะไรเนี่ยคุณยูซู อะไรเนี่ย ยูซูพี่ฟังนะใครที่โอนเงินให้กับมิจฉาชีพ ใครที่โอนเงินให้กับมิจฉาชีพคุณไปแจ้งความจับมิจฉาชีพนู่น ผมแจ้งเตือนทุกวันถ้าพูดหยาบๆใครโอนเงินแม่งโง่ ต้องพูดแบบนี้ไหมถึงจะถูกใจใครถูกใจพิมพ์หัวใจรัวๆมา สวัสดีพี่เมธบางบัวทองครับ ผมพูดถูกไหมใครโอนเงินให้กับโจรน่ะแม่งโง่ โง่มากๆโง่มากที่สุด ต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนถึงจะพอใจ ผมพูดถูกไหมอย่าไปโอนเงินเชื่อผมนะ อย่าไปโอนเงิน นะครับอย่าไปโอนเงินโดยเด็ดขาด บาทเดียวสลึงเดียวก็อย่าไปเสีย ฟังแบงค์ให้ดีเถิดพี่น้องจ๋า อย่าไปเสียเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาดและเรามาดูเหรียญ50 ตังค์ที่มันแลกทองคำแท้ได้ มาดู ดูไว้จ้ะ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ไหนๆโดนบล็อกแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่คือเหรียญ50 สตางค์ครับที่มันสามารถแลกทองคำแท้ได้รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคุณฟังนะรุ่นนี้รุ่นเดียวจุดสังเกตความแพง จุดสังเกตความแพงมันมีขายได้อยู่ปีพศเดียวเท่านั้น ฟังนะมีขายได้อยู่ปีพศเดียวเท่านั้นที่เหรียญที่คุณจะเอามาแลกทองเนี่ยแบบเนี้ย คุณลองหยิบคุณลองสังเกตครับเหรียญปีที่ขายได้คือปีพศ2530 2สวัสดีพี่เอธัญญานันท์ครับ2530เท่านั้น อ่ะคุณดูให้เป็นรุ่นนี้ก่อนกล้องหน้ามันไม่ค่อยชัด ดูให้เป็นเหรียญรุ่นนี้เห็นป่ะเหรียญที่เป็นเนี่ยภูเขาเนี่ยเห็นป่ะ เป็นดอยสุเทพแบบเนี้ยนะครับและดูให้เป็นปี2530เท่านั้นปีอื่นไม่รับ อ่ะ FC จ๋าที่ดูอยู่ตรงนี้ผมรบกวนหน่อยได้ไหมใครรู้แล้วครับว่าแบงค์รับซื้อเหรียญ50 ตังค์ปี2530ผมรบกวนครับพิมพ์เลข2530แล้วพี่ๆกดแชร์กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ทุกช่องทางแชร์ไปฮะ แลกทองคำแท้มีจริงแลกทองคำแท้มีจริง ดูให้ดีดูให้ดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ2530ครับเอาใครที่รู้แล้วว่าแบงค์ซื้อปี2530พิมพ์เลข2530มา พี่อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าเอาไปขายในแบบที่มันถูกๆเท่อๆคู่นี้จ่ายเงิน 20,000 น่ะคุณคิดว่าเยอะปะล่ะสำหรับผมโคตรเยอะ สำหรับผมเยอะมากๆต้องพูดแบบนี้และ พี่ท่านนี้น้องท่านนี้เขามาเขาไม่ได้มาเฉพาะเหรียญอย่างเดียวเขาหยิบพระเครื่องมาด้วย พระเครื่องอ่ะพี่ฟังผมนะใครที่จะเอาเหรียญมาขายคุณติดพระเครื่องคุณติดเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามมาด้วย เอามาขายเอามาที่ร้านแบงก์ต่างประเทศเหรียญต่างประเทศเนี่ยมันขายได้อันไหนที่แลกธนาคารได้คุณเอาไปแลกเลยแต่ถ้าแลกไม่ได้คุณเอามาขายผม ผมรับซื้อของคุณแน่นอนนี่อ่ะแล้วนี่ให้ดูผมมันมีโคตรเยอะไม่รู้จะพูดยังไงพี่ดูนี่อ่ะ ซื้อทุกวัน แบงค์70 บาทเป็นแบงค์ที่หลายๆคนบอกเฮ้ยแบงค์พี่มีแต่เอามาทำไมแบงค์ไม่ซื้อ หลายๆคนงงไหม พี่มีแต่ทำไมเอามาแล้วแบงค์ไม่ซื้ออ่ะคุณฟังผมนะครับ พี่ใครที่มีธนบัตร70 บาทรัชกาลที่ 9 แล้วอยากขายฟังผมนะจุดสังเกตมันไม่ต้องไปดูเยอะ จุดสังเกตความแพงของแบงค์70 บาทใบนี้คุณไม่ต้องไปดูเยอะเยอะเยอะ แต่คุณฟังผมให้ดีครับจุดสังเกตนี่ใครอยากขายเอามาขายได้นะใบละ 2,000 จุดสังเกตครับเห็นป่ะแบงค์70 บาทนะมันจะมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่าง เห็นไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย เห็นไหมครับจะมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างปรากฏอยู่บนธนบัตรเนี่ยใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยใบละ 2,000 แต่ถ้าไม่มีคำว่าตัวอย่าง และไม่ใช่หมวดพอพานผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อมันยังไม่มีราคา นะครับพี่แจ็คกี้เห็นแล้วขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นะครับก็ใครที่ดูอยู่นะพี่จ๋าฝากหน่อยนะครับของพวกนี้นะฮะ <coughs> มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้แบบเยอะๆใครที่ดูอยู่กดไลค์รัวๆใครที่ดูอยู่กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณครับมีพระเหรียญอยู่ที่บ้านเยอะมากอยากจะทำยังไงอ่ะพี่ฟังนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูไหมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ FC ท่านใดเนี่ยพันกว่าท่านที่ดูอยู่เนี่ยแล้วคุณมีพระเครื่อง แบบนี้คุณฟังผมนะไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุ คุณหยิบของคุณมาได้เลย คุณหยิบของคุณมาได้เลยนะครับพี่ดูนะใครที่ดูอยู่นะมีพระอยู่ที่บ้านคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินแสนได้รับเงินล้านกลับบ้านอย่างแน่นอน นะครับคุณแสงจันทร์เดี๋ยวแป๊บนะผมตอบคุณแสงจันทร์แก้วดวงดีสวัสดีค่ะคุณแบงค์แบงค์ต่างประเทศเอาไปตั้งเยอะไม่เอาสักใบเลยค่ะฟังนะครับผมรับซื้อแบงค์ต่างประเทศผมเอามาสะสมหากของคุณเป็นแบงค์ธรรมดาที่มันไม่มีค่าผมไม่ซื้อผมรับซื้อของมีค่าเพราะเงินสดที่ผมจ่ายไปเป็นของที่มีค่าผมพูดถูกไหม เงินที่จ่ายไปเนี่ยมีค่าพี่แล้วรู้ไหมผมเตรียมเงินซื้อของวันวันหนึ่งเท่าไหร่พี่เนี่ย พูดก็เดี๋ยวจะหาว่าไอ้แบงค์อวดไอ้แบงค์คุยเนี่ยอันเนี้ยเงินที่เตรียมไปร้านแล้ว2 ล้านนะเดี๋ยวอันเนี้ยจะเป็นเงินที่ใส่กระเป๋าผมไปนะครับผมก็จะพกประมาณนี้ในทุกๆวันจะเอาไปตีบิลร้านบ้างอะไรบ้าง นะครับเอาไปเตรียมไว้ซื้อของพวกพี่ๆเนี่ยคุณมีพระคุณเอามาคุณมีเหรียญคุณเอามาเราไม่โกหกไม่หลอกลวงสวัสดีพี่สุภาวดียงยศครับ แต่คุณจำเป็นจะต้อง อะไร พี่รู้ไหม จำเป็นจะต้องระมัดระวังให้ดีมิจฉาชีพอยู่รอบๆตัวคุณเยอะมากๆนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญพระเนื้อผงคุณสามารถเอามาขายเราได้มีแบงก์เก่า เอามาประเมินราคาฟรีครับเอามาเช็คราคาเอามาขายเราได้มีพระเครื่องแบบนี้คุณเอามาเช็คเก๊เช็คแท้แบบนี้ได้เลยนะครับพระบางองค์มีราคามากกว่าที่พวกคุณคิดคุณเชื่อผม พี่บางองค์องค์ละ500,000บางองค์องค์ละล้านนะ จริงบางองค์500,000บางองค์1 ล้าน มันอยู่ที่ใครครับมันอยู่ที่พวกคุณแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ผม นะครับผมไม่รู้หรอกครับของที่บ้านคุณ นะครับจะเป็นแบบไหนพี่ก็บอกว่าพี่ลายเยศบอกว่าพี่พาคินนะครับบอกว่าที่บ้านมีพระกุ เยอะเลยนะครับมีพระกุออกมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นพระกุพระเก่าพระใหม่นะครับพระเนื้อผงเรารับหมด นะครับหากตรงตามแบบที่แบงค์เล่นคุณเอามาขายแบงค์คุณปักหมุดแล้วคุณเดินทางมานะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน หยิบของของคุณแล้วคุณเดินทางมาครับหาก FC ท่านใดกลัวจะเสียเวลาไม่อยากจะเดินทางเฮ้ยแบงค์พี่ ไม่อยากไปพี่กลัวเสียเวลาส่งรูปมาประเมินราคาครับไปหานะครับ @bank นะครับทางไลน์นะ @ หรือว่า A วงกลมนะครับ BANK 0840721303 สวัสดีนะครับพี่หังนะครับอ่านผิดประทานอภัยนะครับสวัสดีค่ะคุณแบงค์วันนี้ทันฟังสดๆขอบพระคุณครับก็อย่างที่บอกนะครับหากคุณมีของแบบนี้แล้วคุณอยากขายเอามาที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน 8:30 นถึง 5 โมงเย็นนะครับอ่ะใครดูอยู่ภาพเสียงชัดไหม ภาพเสียงชัดเจนกดไลค์รัวๆให้ผมคนละ3ทีสวัสดีเสี่ยฟาร์มพระราม 9นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี 1,000 ท่านนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านใครอยากจะเจอผมใครอยากจะมาเอาของมาให้ผมเช็คเอาพระเอาเหรียญเอาแบงค์ต่างประเทศเอาเหรียญจีนแบงค์จีนคุณอยากจะเช็คคุณอยากจะขายเดินทางมาหาแบงค์ครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะใครดูอยู่กดไลค์รัวๆใครดูอยู่กดแชร์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวเจอกันครับที่ร้านนะมาได้เลยมารับเงินสดกลับบ้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆนะครับรวยๆนะครับรวยๆพูดจริงจากใจชายชื่อแบงค์เข็มเพชรครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้ว3ช่องทาง1,000 กว่าคนไปก่อนเด้อเจอกันที่ร้านเด้อ